อัปเดตข่าววีซ่าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับ ตอนนี้เปิดกันเกือบหมดแล้วนะครับ ขาดแค่ประเทศสำคัญบางประเทศเท่านั้นเอง ก่อนอื่นนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ก็คือเพื่อนๆสามารถถามคำถามที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยไปต่างประเทศหรือต่างประเทศมาไทยนะครับ ได้ที่คอมเมนต์ที่อยู่ด้านใต้วิดีโอนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเป็นวิดีโอตอบคำถามวีซ่า ก็คือเราอยากจะตอบในวิดีโอแทน เพราะว่าจะได้เห็นทั่วๆกันด้วย อาจจะได้รู้กันหมดนะครับ เป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับ gonoguide dot com slash visa นะครับ ถ้าต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าที่ออฟเคยทำเอาไว้นะครับ ทุกอย่างรวบรวมอยู่ในหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้หน้านี้นะครับ gonoguide dot com slash reopen นะครับ เราก็จะรวบรวมเอาไว้ว่าอันไหนเปิด อันไหนเปิดมาเช็คได้เองเลย เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ แล้วตรงนี้ดูวิดีโออัปเดตข่าววีซ่าใน playlist ตรงนี้นะ พอจิ้มไปปุ๊บก็คือข่าวที่เป็นวิดีโอที่ออฟเคยพูดไว้ทั้งหมด มาดูย้อนตามนี้ได้เลย คือเราทำเนื้อหาเยอะ มีทั้งไทยไปต่างประเทศต่างประเทศมาไทยและอื่นๆอีกมากมาย บางช่วงก็จะมีคนมาถามว่าเห็นพูดแต่ต่างประเทศมาไทยแล้วไทยไปต่างประเทศล่ะ พูดไปเยอะแล้ว ก็เราจะมีพยายามมาพูดอีกเรื่อยๆ อย่างเช่นหัวข้อนี้ ฉะนั้นให้เพื่อนๆมาที่ลิงก์แนะนำแล้วก็เนี่ยอยากรู้อะไรก็ตรงพวกนี้ใช่ไหมจิ้มจิ้มไปเลย หรือไม่ก็เข้าที่ YouTube ของเรา จิ้มตรงนี้ก็ได้ หรือว่าไปที่ YouTube ของเรา YouTube ตามปกตินั่นแหละ เข้าแอป YouTube ปุ๊บก็พิมพ์ในช่องค้นหาว่า GoNoGuide ก่อนนะ อย่างสมมุติเราอยากรู้อะไรอ่ะ ก็ต่อท้ายไป อย่างเช่นอยากรู้เรื่องไปต่างประเทศก็อ่ะ GoNoGuide แล้วก็ไปต่างประเทศ แล้วก็กดค้นหา เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย คืออยากรู้อะไรนะ GoNoGuide เสร็จแล้วก็คำต่อด้วยคำที่อยากจะรู้นะ เพราะว่าพยายามจะวนพูดหลายรอบมากนะ แต่ว่ามันจะให้ครบทุกเรื่องบ่อยๆ ก็เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องมีคำว่า GoNoGuide นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เจอของเรานะ GoNoGuide แล้วก็เว้นวรรคเรื่องที่เราอยากจะรู้ หรือว่าเข้ายุโรปอย่างเงี้ย เนี่ย GoNoGuide เว้นวรรคเข้ายุโรปนี่ไง ก็ทุกคลิปที่ออฟเคยพูด ลองดูจากในนี้ดูก่อน ก็คือเราพยายามจะทำวนไปวนมาให้ครอบคลุมทุกกลุ่มนะ คือเป็นความโลภมากของออฟเองนั่นแหละ ที่ว่ามีเห็นคนมีปัญหาเยอะก็ออฟอันไหนออฟทำได้ออฟก็ทำใช่ไหมก็เลยมีคลิปค่อนข้างกว้าง ฉะนั้นก็เพื่อนๆ ถ้าช่วงไหนออฟไม่ได้พูดอะไรก็ลองมาค้นหากันตามที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากกลุ่มที่ออฟเรียกว่าขอวีซ่าได้ เดินทางเข้าได้ ถ้ายังไม่มีวีซ่าก็ขอได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดมีวีซ่าแล้วก็ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ถึงแม้ว่ายุโรปส่วนใหญ่จะล็อกดาวน์ติดเชื้อพุ่งแค่ไหน แต่ไปไปมากลายเป็นว่าไม่ปิดกั้นเราแฮะ ก็ยังคงเดินทางเข้าได้ หมายถึงว่าสำหรับคนที่ไปเยี่ยมเยียนนะ อ่า มีคนเชิญหรืออะไรเงี้ยสบายๆ แต่ว่าถ้าเกิดคนท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้อะช่วงเนี้ยคือให้ขอวีซ่าได้นะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเยอะแยะสารพัดเลยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็การเดินทางก็คือระหว่างจังหวัดหรือข้ามประเทศเนี่ย ก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขจุกจิกเยอะแยะ ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเยี่ยมเยียนยังได้อยู่แต่ท่องเที่ยวก็ยังละเหี่ยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นกันเลยก็คือตอนเนี้ยไฮไลท์ของครั้งนี้นะจะโฟกัสไปที่สวีเดนแล้วก็เบลเยียมนะครับเดี๋ยวพูดก่อนเลยละกันเอาคือทั้งสองอันนะเอาเคยออกข่าวไปแล้วเมื่อวันก่อนอ่าสวีเดนเขาเคยปิดไม่ให้เราขอวีซ่ามาช่วงหนึ่งใช่ไหมคือตอนแรกเปิดมาตอนต้นเดือนกรกฎาคมเสร็จแล้วก็พอสักกลางกันยาก็ปิดไปอีกอ้างว่าประเทศไทยไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์ แต่ตอนนี้คือเปิดกลับมาแล้วตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ทีนี้ขอเอาอีเมลนะครับที่ออฟถามเขาก่อนเลยเพราะว่าออฟต้องการ confirm ไงอ่าแล้วเดี๋ยวอ้างอิงประกาศสถานทูตนิดนึงก็คือตรงเนี้ยฉันอยากจะขอวีซ่าเพื่อไปเยี่ยมเยียนเนี่ยคุณต้องการใบจองโรงแรม เอ เอส คิว โรงแรมกักตัวหลังจากกลับมาเนี่ยแล้วตั๋วเครื่องบินที่จ่ายแล้วไหมเพราะเขามีพูดถึงอยู่ แล้วเขาก็ตอบกำกวมอีกบอกว่าให้ไปอ่านเอาเองในลิงก์นี้ซึ่งก็คืออันที่อ๊อฟเคยพูดในวิดีโอไปแล้ว ตรงนี้ขอสั้นๆแบบสรุปนะครับก็คืออันดับแรกเราจะต้องถ้าจะขอวีซ่าเชงเก้นสวีเดนนะเข้าสวีเดน วีซ่าเชงเก้นก็คืออันดับแรกคือตั๋วเครื่องบินจะต้องจองของสายการบินพวกนี้ตามหน้าจอนี้เอมิเรตกาตาร์เอทิฮัดสิงคโปร์อีว่าไทยแอร์เวย์คือประเทศอื่นเอ่อบางประเทศก็ฟังเอาไว้เพราะว่าอันเดียวกันเพราะบางประเทศก็ต้องการเงื่อนไขนี้อ่าตามหน้าจอเลยละกันสวิสแอร์ไลน์ลุฟฮันซ่า เค แอล เอ็ม แอร์ฟรานซ์คาเทแปซิฟิกอะไรพวกนี้ ซึ่งออฟเดาเอาอย่าอย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอ่อเพราะบางประเทศเขาบอกว่าเอาแค่ใบจองฉะนั้นออฟก็เลยคิดว่าสวีเดนน่าจะเอาแค่ใบจองในเนี้ยพูดจาไม่ชัดเจนไม่ได้บอกว่าเอาแค่ใบจองหรือว่าต้องจ่ายนะครับฉะนั้นเราเคยมีคลิปอยู่แล้วไอ้ที่ว่าจองตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าของบางสายการบิน ลองหาดูของบางสายการบินอ่าแล้วก็ ต้องชำระค่าใช้จ่ายให้กับโรงแรมสถานกักตัวทางเลือก เอ เอส คิว ซึ่งตรงนี้แหละก็กำกวมอีกตกลงต้องชำระหรือ ก็จะมีบางที่ที่เขาแค่มัดจำเฉยๆนะครับหรือว่าถ้าเราสามารถหาใบจองได้อ่าถ้าหาใบจองได้ก็คิดว่าน่าจะแค่ใบจองหรือถ้าเกิดเอาแค่มัดจำก่อนก็โอเค ก็คือเขาตอบกำกวมให้มาดูในนี้เอาเองอ่ะเราก็เลยต้องเสี่ยงเอานะว่าเราจะยังไง ต่อมาสำหรับเบลเยียมนะครับเบลเยียมเนี่ยก็ขอตามปกติโดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆนะไม่มีเงื่อนไขใดๆแล้วนะครับตั๋วเครื่องบินใบจองโรงแรมอะไรที่ออฟพูดเมื่อกี้นี้เบลเยียมไม่เขาไม่เอานะเพราะว่าออฟก็ถามเขาไปไงผู้สมัครสามารถขอวีซ่าได้ทุกประเภทโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมสำหรับใบจองโรงแรมกักตัวสถานทูตไม่ได้ระบุทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้สมัครอ่าถ้าอยากทำก็ทำไปแต่ว่าเขาไม่ได้เอาเขาไม่ได้บอกว่าจะเอาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกระแสว่าอ๋อทุกที่ต้องเอาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็คือถ้าอันไหนเขาไม่ได้บอกก็ไม่ต้องละกันจะได้ไม่ยุ่งยากเพราะว่ามีหลายประเทศที่เรามีคนมาให้เราช่วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาแล้วเขาก็วีซ่าผ่าน อ่าเราสรุปให้ก่อนเลยประเทศที่เขามีบอกนะระบุเลยว่าจะเอาเนี่ยมีแค่สองที่เท่าที่เรารู้นะครับก็คืออ่าสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สวีเดน ที่เหลือเขาไม่ได้บอกแต่ว่าไอ้เรื่องสายการบินเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้ก็คือควรจะเป็นตั๋วเครื่องบินเพื่อขอวีซ่าเฉยๆนะไม่ใช่ของจริงนะอย่าไปซื้อของจริงนะก็คือเป็นสายการบินตามที่สถานทูตไทยระบุซึ่งเมื่อกี้เราพูดชื่อไปแล้ว อ่ามาเริ่มต้นกลุ่มเริงร่านะครับ คือเราแบ่งออกเป็นเริงร่ากับร่ำไห้ แล้วก็ยังไม่รู้เลย ซึ่งเริงร่านี้เกือบหมดทุกประเทศแล้ว เอาเป็นว่าถ้าไม่รู้อะไรเลยก็เนี่ยขอได้เกือบหมดแล้วแหละ ขาดแค่จิ๊ดเดียวเท่านั้นเองที่ยังไม่ได้นะ ก็คือมีสเปนนะครับ มีคนเขาบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนท่านทูตแล้วก็เลยไม่รู้จะใจดีเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เอ่อเนเธอร์แลนด์นะครับ ขอวีซ่าได้ตามปกติเข้าได้ตามปกติเลย แต่ทีนี้ว่าบางคนอาจจะเคยเมื่อเดือนก่อนๆเคยพูดว่าถ้าเกิดประเทศของแฟนยังปิดกั้นอยู่อ่ะก็ให้ขอท่องเที่ยวเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมเอ่อตอนนี้ก็ยังขอได้อยู่แต่ว่าเรื่องของการเดินทางข้ามประเทศเนี่ยคือคือเราคงไม่ได้จะข้ามจริงๆหรอกใช่ไหมก็คือการเดินทางข้ามประเทศอาจจะยังมีเรื่องของการตรวจโควิดหรือการกักตัวอยู่ อันนี้ถือว่าออฟแนะนำเฉยๆนะแต่ออฟไม่ได้ confirm นะอย่าเอาความถูกต้องอย่างออฟนะก็คือเราก็ขอท่องเที่ยวจากเนหมายถึงว่าใครที่จะขอวีซ่าท่องเที่ยวเนเธอร์แลนด์เพื่อไปเข้าประเทศแฟนที่ยังปิดอยู่เนี่ยนะถ้าขอท่องเที่ยวแล้ววีซ่าผ่านก็คือเราก็ไปเข้าประเทศแฟนเลยแต่ว่าเราอาจจะต้องทำแผนว่าเราจะจากประเทศแฟนจะมีแว็บไปเนเธอร์แลนด์แล้วก็กลับมาหรืออะไรก็ว่ากันไปคือเราต้องปรับแผนให้มีเนเธอร์แลนด์เป็นส่วนใหญ่อยู่ในนั้นด้วยก็คือต้องทำแผนให้คล้องจองว่าเพราะเราขอเนเธอร์แลนด์มาไงใช่ไหมเผื่อตม.เขาถามซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ถามก็ได้ ยิ่งถ้าคนเคยมีประวัติเข้าเขตเชงเก้นมาแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถามก็ได้แต่เราก็เผื่อไว้ก่อน นะครับแล้วก็ถัดมาคืออังกฤษ ยู เค ขอวีซ่าได้ปกติไม่มีปัญหาคนไทยเข้าได้ไม่ต้องกักตัว ส่วนเดนมาร์กเนี่ยถ้าเอาจากประกาศของทางเว็บทางการนะเหมือนกับว่าจะขอได้ทั้งท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนแล้ว นะครับแต่ว่าเราขอเอาของเดิมไว้ก่อนละกันก็คือเฉพาะเยี่ยมเยียนนะท่องเที่ยวคงไม่ได้มีใครไปช่วงนี้ ถ้าเกิดใครที่จะขอท่องเที่ยวเดนมาร์กจริงๆก็ต้องลองเสี่ยงเอาดูครับ เพราะว่ายังไม่มีใครมาบอกนะว่าท่องเที่ยวเดนมาร์กแล้วผ่านแต่จากหน้าเว็บทางการเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีข้อแม้ว่าจะต้องขอได้เฉพาะเยี่ยมเยี่ยมเยียนเหมือน สองสาม เดือนก่อนแล้ว ฝรั่งเศสก็ยังขอวีซ่าได้ตามปกติอยู่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่า full lockdown ก็ตามนะครับเพราะว่าคนไทยเราเป็นประเทศเสี่ยงโควิดต่ำเขาก็ยังให้เข้าอยู่แล้วก็ยังมีการตรวจโควิดฟรีที่สนามบินที่ฝรั่งเศสด้วย ก็คือไม่ต้องทำใบตรวจโควิดนะคือทีนี้ทุกประเทศนั่นแหละในเขตเชงเก้นน่ะ ไม่ได้ต้องการใบตรวจโควิดเพราะเราอยู่ในรายชื่อประเทศที่ปลอดภัยไงถ้าเกิดเป็นประเทศที่เสี่ยงอ่ะติดโควิดสูงอ่ะเขาอาจจะเอาแต่ของเราไม่เอาไงแล้วก็ ประเทศเยอรมนีนะครับก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือเงื่อนไขก็แค่ว่าเดินทางมากกว่าหกสัปดาห์คือสักสี่สิบห้าวันขึ้นไปก็คือถ้าเกิดใครจะไปน้อยกว่าสี่สิบห้าก็ก็ขอไปสี่สิบห้าไงแล้วเวลาไปจริงก็ไปน้อยกว่าได้ไม่มีปัญหา เบลเยียมเมื่อกี้พูดไปแล้วขอได้ตามปกติแล้วนะครับมีคนผ่านแล้ว เงื่อนไขโหดๆก่อนหน้านี้ลืมอดีตไปเลยไม่มีแล้วขอได้ตามปกติเพิ่งคบกันก็ได้ อ่าแต่ว่าต้องเตรียมหลักฐานให้โอเคหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าบอกว่าขอได้ตามปกติแล้วจะผ่านง่ายหรืออะไรเงี้ยก็เตรียมเอกสารแน่นเหมือนเดิมแล้วก็กรีซนะครับขอวีซ่าที่สถานทูตไม่มีปัญหา โปรตุเกสก็ขอได้เช็กรีพับลิกเยี่ยมเยียนผ่านได้แต่ท่องเที่ยวอาจจะไม่ผ่านคือบางประเทศเขาอาจจะกลับไปเข้มงวดมากยิ่งขึ้น แล้วก็นี่ครับอิตาลี กลับมาอนุมัติวีซ่าให้แล้วขอพูดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะเดี๋ยวถัดไปอิตาลีก็จะเป็นปกติแล้ว นะครับก็คือเงื่อนไขแค่ว่าโชว์ตั๋วเครื่องบินที่ทางการไทยอนุญาตให้เข้าก็รายชื่อพูดไปแล้วก็คือดูที่สถานทูตไทยในอิตาลีก็ได้ แต่อาจจะต้องมีการกักตัวที่บ้านนิดนึง แล้วก็ฟินแลนด์นะครับอันนี้เราก็ยังเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละเราพูดมาหลายครั้งแล้วคือดูการเงินผู้ยื่นเป็นหลักไม่ดูการเงินผู้เชิญแต่ก็ควรจะส่งนะถ้าเกิดใครมีการเงินที่ดีอยู่แล้วเงินเก็บโอเคอยู่แล้วก็น่าจะผ่านได้นะครับแล้วก็นอร์เวย์ ก็ขอได้ตามปกติแต่ว่าได้เฉพาะเยี่ยมเยียนขอได้ตั้งแต่สักพักหนึ่งแล้วนะครับนอร์เวย์ขอได้ตามปกติแล้วก็สวีเดนพูดไปแล้ว จะต้องมีตั๋วเครื่องบินที่ว่ามาแล้วก็มีใบจองโรงแรม เอ เอส คิว ด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าเอาแต่ใบจองหรือต้องจ่ายก็เราต้องลองดูนะครับถ้าได้ผลยังไงก็อยากให้ช่วยมาบอกนิดนึงว่าใช้ใบจองเฉยๆหรือ มัดจำหรือจ่ายเต็มหรือยังไง แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ก็อนุมัติวีซ่าให้ก็เนี่ยเนี่ยเงื่อนไขเดียวกับสวีเดนเนี่ยแหละก็เลยมาอยู่ข้างๆกัน ก็คือแต่อันนั้นเขาตอบนะเขาตอบเอาเคยพูดในคลิปก่อนๆแล้วว่าเอาแค่ใบจองทั้งตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบจองโรงแรมกักตัว เอ เอส คิว ด้วย แล้วก็ออสเตรียนะครับออสเตรียยุโรปนะพูดไปในครั้งที่แล้วก็คือเขาไม่ได้ประกาศผ่านทางหน้าเว็บไซต์เราจะต้องติดต่อสถานทูตโดยตรงเพื่อแจ้งความประสงค์ว่าเออเราเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมแฟนนะมีเหตุจำเป็นอะไรยังไงบ้างซึ่งมีคนมารายงานแล้วว่าเขาผ่าน เขาขอวีซ่าออสเตรียผ่านแล้วก็คือไปดูในคลิปอัปเดตข่าววีซ่าครั้งที่แล้วแล้วกันวันที่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยมีพูดไปเยอะเลยของออสเตรียนะครับ คือติดต่อสถานทูตทางอีเมลหรือทางเบอร์โทรอ่ะแล้วก็ส่งหลักฐานไปให้เขาดูแล้วก็เดี๋ยวยังไงเขาก็จะบอกอีกทีหนึ่งแล้วก็ อเมริกาครับก็ขอได้ตามปกติแล้วนะครับมีคนมาถามอยู่เรื่อยอเมริกาขอได้ยังอะไรเงี้ยขอได้แล้ว ก็ผ่านยากเหมือนเดิมหวังว่านะหวังว่าเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วเนี่ยนโยบายต่างประเทศเขาคงจะเปลี่ยนนะหวังว่าเฉยๆนะเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็คนเก่ายังคงอยู่จนถึงปลายเดือนมกราคมหรือยังไงนี่แหละหวังว่าคนใหม่คงจะเกี่ยวไหมอ่ะเกี่ยวไหม <laughs> ทำให้วีซ่าเราผ่านง่ายขึ้นหรือเปล่า แล้วก็แคนาดาอ่าพูดไปในครั้งก่อนเหมือนกันก็คือเปิดมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ขอวีซ่าออนไลน์เท่านั้นสำหรับเยี่ยมเยียนเท่านั้นท่องเที่ยวไม่ได้ต้องเคยเจอตัวกันแล้วสักหนึ่งครั้งเคยเจอกันทางกายภาพครับแล้วก็รู้จักกันอย่างน้อยหนึ่งปี ขอออนไลน์รู้จักกันอย่างน้อยหนึ่งปี ก็คงจะดูจากตาประทับของคนเชิญนั่นแหละ แล้วก็เคยเจอตัวกันแล้ว หรือถ้าเกิดใครที่ยังมาไม่ถึงตาประทับของคนเชิญยังไม่ถึงหนึ่งปีก็ถ้าหลักฐานการแชทแบบว่าระบุวันที่ว่าเกินหนึ่งปีอ่ะก็ลองดู ลองดูว่าจะได้ไหม ถ้าเราไม่อยากรอนะ บางคนก็ใช้วิธีว่าเอ้ยอีกอีกไม่นานแล้วอีกไม่นานแล้วใช้วิธีรอรอให้เกินหนึ่งปีแล้วเพราะว่าตอนนี้มันต้องทำไอ้นี่ด้วยครับพูดไปในครั้งก่อนๆแล้วก็คือใบ ไอ เอ็ม เอ็ม ศูนย์ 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 หก อี อ่ะที่เขาให้ดาวน์โหลดอ่ะ ต้องทำอันนั้นแล้วก็เอาไปให้โนตารีรับรองด้วย เอ่อแล้วก็ยูเครนนะครับก็ขอวีซ่าผ่านได้มีคนมาบอกแล้ว พวกนั้นก็คือกลุ่มเรืองด้านะครับที่มีคนมาบอกแล้วอะว่าผ่าน เราก็เลยเอามาลงได้แล้วก็กลุ่มร่ำไห้ จริงๆแล้วเนี่ยคือเราใส่โปแลนด์เข้ามาเพราะว่า คือขอวีซ่าได้นะแต่ไม่มีคนผ่านเลยฉะนั้นถ้าเกิดใครขอโปแลนด์แล้วผ่านเนี่ยช่วยบอกเราหน่อยเราจะได้ move ออกก็จะกลายเป็นว่ากลุ่มร่ำไห้จะไม่มี <laughs> ถ้าเกิดว่ามีคนผ่านโปแลนด์แล้วนะเอ่อแล้วก็ กลุ่มที่ยังไม่รู้ผลไม่มีใครมาบอกเลยก็เหมือนเดิมไอซ์แลนด์กับลักเซมเบิร์กนะครับไอซ์แลนด์ขอผ่านเดนมาร์กจริงๆก็ควรจะผ่านเหมือนกันนะควรจะผ่านเหมือนเดนมาร์กนะ ก็เหมือนเดิมครับอันนี้เข้าได้ถ้ามีวีซ่าของประเทศนั้นอาจจะเป็นวีซ่าระยะยาวหรือว่ามีวีซ่าเชงเก้นถ้ามีวีซ่าเชงเก้นก็เข้าได้เลยแต่ว่าถ้าจะขอวีซ่า ประเทศสามประเทศนี้โดยตรงอย่างขอโดยตรงไม่ได้ก็คือโครเอเชียมาลตาเอสโตเนีย ก็คือขอวีซ่าข้างเคียงอ่ะเพราะว่าอยู่ในเขตเชงเก้นเหมือนกันหมดใช่ไหมเอ่อยกเว้นโครเอเชียไม่ได้อยู่ในเชงเก้นแต่ใช้วีซ่าเชงเก้นแบบ multiple เข้าได้ อัพเคยพูดไปในครั้งที่แล้ว ก็คือมีวีซ่าข้างเคียงหรือระยะยาวก็เข้าได้แต่วีซ่าระยะสั้นยังขอไม่ได้อยู่ดีแล้วก็เข้าไม่ได้ขอวีซ่าก็ไม่ได้ครับเป็นกลุ่มที่ น่าเห็นใจมากคือเพื่อนๆกลุ่มนี้ก็รอคอยแล้วรอคอยอีกขอเริ่มต้นจากนี้เลยมาคู่กันเลยนะครับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับคู่หูคู่จิตตกนะครับ คือออสเตรเลียเนี่ยเดี๋ยวมีหลักฐานให้ดูมีคนมาพูดบ่อยมากว่าออสเตรเลียเข้าได้แล้วนะหรืออะไรเงี้ยคือเนี่ยชอบให้ข้อมูลไม่ชัดเจนเนี่ยเลียนแบบไทยเปล่าอ่ะคือตอนนี้ยังไม่ได้นะออสเตรเลียจิงโจ้ยังไม่ได้นะ เข้าได้เฉพาะบางกลุ่มที่มีความจำเป็นซึ่งก็คือพลเมืองออสเตรเลียนเองแล้วก็ญาติญาติของพลเมืองอ่ะญาติญาติคือหมายถึงมีหลักฐานราชการนะเอ่อแล้วก็กลุ่มที่มีความจำเป็นอย่างเช่นป่วยหนักหรือว่าไปร่วมงานศพอะไรเงี้ยนอกนั้นยังไม่ได้นะ ก็คือกลุ่มที่มีความจำเป็นเท่านั้นถึงจะขอยกเว้นเข้าไปได้เขายังพูดด้วยซ้ำว่าเอ่อโควต้ามันจำกัดอ้างเหมือนไทยเลยโควต้าเข้าประเทศจำกัดจะให้ชาวออสเตรเลียนที่ยังอยู่นอกประเทศเข้ามาก่อนคือจัดลำดับความสำคัญออสเตรเลียนก่อนแล้วก็อื่นๆตามมาทีหลังฉะนั้นนักเรียนยังไม่ได้เลยคือนักเรียนนี้เป็นรายได้อันดับสามของประเทศเนี่ยยังไม่ให้เลยแล้วท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนจะเหลือหรือ ตอนนี้ยังยื่นขอออนไลน์ได้ คือพวกนี้เนี่ยให้ขอได้แต่เขาไม่ให้ไง ไม่รู้ว่าจะพิจารณาให้เมื่อไหร่ คือเอาใบสมัครเราไปดองเอาไว้ อาจจะเป็นปีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า อันนี้นะครับยืนยันออฟถามทาง วี เอฟ เอส ของออสเตรเลียไปแล้ว พอจะทราบไหมครับเมื่อไหร่จะขอ Visitor Visa Subclass หกร้อย ก็คือท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนนั่นแหละเข้าออสเตรเลียได้ เขาก็ตอบมากำกวมอ่าทางศูนย์ได้เปิดให้สำหรับเนี่ยเนี่ยไอ้กำกวมอย่างนี้แหละที่ทำให้มีปัญหาว่าให้เก็บลายนิ้วมือ biometric ได้ตั้งแต่ สอง พฤศจิกายน ซึ่งก็เข้าใจผิดไง อ๋อ นี่คือขอได้แล้ว อ่า แต่มีแอบห้อยไว้ข้างล่างว่าการจำกัดการเดินทางยังคงมีอยู่ คุณไม่สามารถเข้าออสเตรเลียได้ยกเว้นอยู่ในประเภทที่ได้รับการยกเว้น แล้วเราคิดว่าเราจะได้รับการยกเว้นได้ยังไง เราไม่ได้มีอะไรพิเศษกับประเทศนั้นซะหน่อยใช่ไหมแต่งงานก็ไม่ได้แต่ง ฉะนั้นท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนเลยไม่ได้ ครับ ออฟก็เลยถามย้ำไปอีกรอบนึง คือเขาก็เป็นข้อความอัตโนมัติไงเมื่อกี้ สรุปว่าตอนนี้เราขอวีซ่าท่องเที่ยว subclass หกร้อยได้ไหมครับ สรุปว่าขอได้ไม่ได้ฟันธงหน่อย เขาก็ตอบกำกวมมาอีก ผู้สมัครยื่นใบสมัครท่องเที่ยวได้ผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ยังกล่าวว่าได้อย่างนั้นแหละ ก็คือยื่นได้ไง ออนไลน์ยื่นได้แต่ว่าไม่พิจารณาให้ คือยื่นไปแล้วก็เอาไปดองเอาไว้ ฉะนั้นถ้าเกิดใครออสเตรเลียบอกว่าผ่านแล้วเนี่ย ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนนะ subclass หกร้อยนะ ช่วยบอกเราหน่อย เผื่อเราอาจจะเข้าใจผิด ออฟก็ถามย้ำไปอีก ตกลงตอนนี้ออสเตรเลียเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้แล้วหรือยังครับ เขาเขาบอกว่ายื่นออนไลน์ได้ใช่ไหม แต่ว่าให้เฉพาะกลุ่มที่มีความจำเป็นเนี่ย ถ้ายื่นออนไลน์ไปแล้วเขาจะพิจารณาวีซ่าให้เลยไหม นี่คือย้ำนะว่าให้นักท่องเที่ยวเข้าได้แล้วหรือยัง เขาจะพิจารณาวีซ่าให้เราเลยไหม เขาก็ตอบมาว่า นี่ครับ อ่านดูให้ดี การจำกัดการเดินทางยังคงมีอยู่ คุณไม่สามารถเข้าออสเตรเลียได้ยกเว้น คุณจะอยู่ในประเภทที่ได้รับการยกเว้น หรือคุณจะได้รับการยกเว้นแบบรายบุคคล ฉะนั้นออฟเคยพูดในคลิปหนึ่งไป เต็มๆเลย คนที่ได้รับการยกเว้นก็คือกลุ่มคนที่มีความจำเป็น อ่ะ ก่อนจะนานเกินไป จิงโจ้นี่เรียก เออเขาเรียกว่าท่ามากเหลือเกิน ฉะนั้นนิวซีแลนด์ก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็สโลวีเนีย ก็อันนี้คือพวกนี้ไม่ได้หมดเลยนะ <laughs> สโลวีเนียตอนนี้ยกเลิกแล้วที่จะยกเลิกการขอที่ออสเตรียแล้ว แต่ยังไม่ประกาศว่าจะให้ขอที่ไหน และยังไม่เปิดให้ขอวีซ่าเลย ใครเป็นทีมสโลวีเนียก็คงเศร้านะครับ คงต้องขอประเทศข้างเคียงเข้าไปแทนหรือเปล่า อย่างอิตาลีหรือว่าประเทศข้างเคียงนะครับ เข้าไปแทน แล้วก็ ฮังการี แล้วก็สโลวาเกีย ก็คือออฟได้ถามทางอีเมลไปแล้ว อ่ะ อันนี้ยืนยันนะครับ สโลวาเกียเนี่ยเพิ่งตอบมา ขออภัย ตอนนี้เราปิดออฟฟิศของเรา ชั่วคราว และเราก็ไม่รับใบสมัครสำหรับเชงเก้นวีซ่า อันนี้คือสโลวาเกียนะครับ แล้วก็ฮังการี ฮังการีก็เหมือนเดิม เราปิดตั้งแต่ สิบห้า มีนาสำหรับเชงเก้นวีซ่า แล้วก็คุณไม่สามารถขอเชงเก้นวีซ่าได้ คือพวกนี้คือถ้าจะขอระยะยาวก็คงได้แหละ แต่ว่าขอระยะสั้นเชงเก้นยังไม่ได้ คือระยะยาวก็คงเฉพาะคนที่บางกลุ่มบางประเภทใช่ไหม อย่างเช่นจดทะเบียนหรืออะไร ก็ต้องลองติดต่อดูแต่ระยะสั้นท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนยังไม่ได้ ต่อมาก็คือไอร์แลนด์ไอร์แลนด์ที่อยู่ข้างๆอังกฤษนะครับก็ขอได้แต่วีซ่าระยะยาวระยะสั้นยังไม่ได้นะ แล้วก็ลัตเวียลิทัวเนียก็ไม่ได้ ส่วนรัสเซีย ก็คนไทยยังเข้าไม่ได้คือค่อยๆเปิดมากขึ้นแล้วตอนนี้เป็นสิบสี่ประเทศแล้ว แต่ว่ายังไม่มีรายชื่อประเทศไทยอยู่ถ้าเกิดว่าเปิดให้ไทยเมื่อไหร่ก็เข้าไปได้สามสิบวันไม่ต้องขอวีซ่า แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไปเจอกันในประเทศที่สามนะครับ ประเทศของตัวเองยังไม่เปิดเนี่ยหรือเปิดก็ขอยากมากนะส่วนใหญ่จะเป็นอเมริกา ที่หมายถึงว่าแฟนอเมริกาก็จะเป็นนัดเจอกันที่ประเทศอื่นแทนเพราะว่าอเมริกานี่ก็ผ่านยากยากใช่ไหมต่อให้เปิดก็ อาจจะไม่ผ่านก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยไปเจอกันในประเทศที่สามซึ่งเรามีประเทศมาแนะนำอ่าก็มีตุรกีนะครับอันนี้มีอัปเดตนิดนึงก็คือตุรกีเนี่ยปกติเราก็คนไทยนะครับฟรีวีซ่าสามสิบวันเข้าได้เลยไม่ต้องขอวีซ่านี่ไงเราเขียนไว้แล้ว ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องมีใบตรวจโควิด อ่าแต่ขากลับนี่ต้องรู้นะว่าเป็นแบบจ่ายค่ากักตัวเองอย่างเดียวนะ แล้วก็การต่อวีซ่าคือเราอยู่ได้สามสิบวันใช่ไหมแต่เราสามารถต่อเวลาได้นะได้ที่ตม.ที่ตุรกีเลยคือไปต่อในประเทศเลย แต่อยู่รวมกันได้ไม่เกินเก้าสิบวันคือตุรกีเขาจะใช้กฎเดียวกับเชงเก้นแต่วงเล็บไม่ได้อยู่ในเชงเก้นนะวีซ่าตุรกีก็จะอยู่ได้เก้าสิบวันภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ก็คือเบื้องต้นสามสิบก่อนเสร็จแล้วก็ไปต่อใครเคยไปขออยู่ต่อในตุรกีมาแล้วเนี่ยช่วยมาแชร์ให้เราฟังหน่อยว่ายากไหม คือได้สามสิบก่อนแล้วก็ไปต่ออีกน่าจะต่อได้อีกทีละสามสิบนะจนถึงไม่เกินเก้าสิบแล้วก็มาลดีฟฟรีวีซ่าเก้าสิบวันเหมือนกันคือพวกเนี้ยเอามาลงเพราะว่าคนไทยฟรีวีซ่าหมดเลยไงไม่ต้องขอวีซ่านะ แอลเบเนีย อันนี้คือเว็บไซต์ของทางการแอลเบเนียแล้วก็มีนี่นี่นะครับตัวหนาก็คือให้คนจากประเทศเหล่านี้มีไทยแลนด์อยู่ใช่ไหมก็คือให้เข้าได้เนี่ย without visa short stay เนี่ยแต่ว่าจนถึงสามสิบพฤศจิกาก็ใกล้แล้วใกล้แล้วก็เลยมารอดูว่าหลังสามสิบพฤศจิกแล้วจะยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใหม่ แล้วก็แอฟริกาใต้เปิดแล้วก็คืออยู่ใกล้ๆดูไบนั่นแหละใช่ไหมยังไม่เคยมีใครมาบอกว่าลองไปดูแล้วแล้วเออเราก็อยากจะรู้เหมือนกันคนไทยก็ฟรีวีซ่าสามสิบวันเหมือนกันนะครับแล้วก็สองประเทศนี้ใหม่ล่าสุดจะมีใครไปไหมชิลีแล้วก็เปรูคนไปก็คงเป็นประเทศที่อยู่ใกล้แถบนั้นใช่ไหมอย่างเช่นอเมริกาออสเตรเลียนี่ใกล้ไหม <laughs> ไปเจอกันที่อเมริกาใต้แทนไหมก็คือชิลีกับเปรูอยู่ได้เก้าสิบวันไม่ต้องขอวีซ่านะครับสำหรับคนไทยอยู่ได้เก้าสิบวันไม่ต้องขอวีซ่าชิลีเพิ่งพูดคลิปไปวันก่อนมีหลักฐานให้ดูวันนั้นพอดีไม่ได้เอามาให้ดูตรงประโยคนี้ สถานทูตชิลีประจำกรุงเทพ นี่เลยนี่ไทย National ถือพาสปอร์ตของไทยได้รับการยกเว้นจากเรื่องของวีซ่าเนี่ยไม่เกินเก้าสิบวัน นี่ไงอยู่ในชิลีได้ไม่เกินเก้าสิบวัน อ่าฉะนั้นสถานทูตชิลีในกรุงเทพเขาบอกแล้วนะ ก็อยู่ชิลีเสร็จแล้วก็ move ไปเปรูต่อได้ โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบวันเลยอ่ะ โอ้โห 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 เออ จริงๆเราก็อยากไปนะ อเมริกาใต้เนี่ย โดยเฉพาะชิลีนะ ครึ่งล่างเนี่ยเขาอยู่ใกล้ขั้วโลกใต้โดยฉะนั้นมีทั้งหนาวและร้อนเลยในประเทศเดียวกัน เจ๋งมากๆ สักวันหนึ่งเราต้องไป สรุปว่านี่คือทางเลือกของเพื่อนๆที่จะไปเจอกันในประเทศที่สาม จริงๆมีอีกอันนึง ก็คือดูไบ ประเทศ ยู เอ อี เนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมไม่แพ้ตุรกี เพราะว่ามีคนมาให้เราช่วยเกี่ยวกับดูไบเนี่ยหลายคนเลย ก็คือไปเจอกันที่ดูไบก็ได้ แต่วงเล็บต้องขอวีซ่า แต่ของ่ายมาก เขาเรียกว่าเอกสารครบจบแน่นอน ผ่านแน่ๆ ถ้าเอกสารครบ คือเอกสารไม่ได้มีอะไรเลย มีแต่พาสปอร์ตกับบัตรประชาชน แล้วก็ใบจองโรงแรม ส่วนตั๋วเครื่องบินนั้นเราจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินของ อันนี้เขียนผิดเนี่ย ต้องเป็นตัว E ตั๋วเครื่องบินของเอมิเรต สายการบินเอมิเรตหรือหรืออื่นๆก็ได้นะ แต่เราเคยทำคลิปของเอมิเรตไป เรามีคลิปนะ ขอวีซ่าดูไบแบบอย่างละเอียดเลย อ่า ก็คือถ้ามีตั๋วเอมิเรตแล้วก็ค่อยมาขอวีซ่าดูไบผ่านระบบ ทีนี้มันจะให้มี สามสิบ กับ เก้าสิบ ใช่ไหม แล้วก็ค่าธรรมเนียมก็แพงขึ้นนะ ถ้าเอา เก้าสิบ ก็คือจะให้ สามสิบ หรือ เก้าสิบ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราจองตั๋ว ฉะนั้นถ้าเราอยากอยู่ เก้าสิบ เราต้องจองตั๋วไปวันไปวันกลับนานๆ เขาถึงจะให้ เก้าสิบ แล้วก็วันนี้วันนี้ไม่มีเพิ่มนะครับ คลิปนานมากแล้วก็มีทิ้งท้ายที่การกลับไทย กลับไทยตอนนี้ออฟคิดว่าไม่ว่าจะอยู่ไปมุมไหนของโลกเนี่ย ตอนนี้คือถ้าถ้าประเทศนั้นมีเที่ยวบินกลับที่เป็นเที่ยวบินตามรายชื่อที่สถานทูตไทยที่ประเทศนั้นบอกนะ เราสามารถกลับได้แล้ว โดยที่วงเล็บจ่ายค่ากักตัวเอง ฉะนั้นประเด็นก่อนหน้านี้ที่ว่าไปแล้วกลับไม่ได้เลยอะไรเงี้ยไม่มีแล้ว สถานทูตไทยในประเทศนั้นๆเขากำหนดสายการบินอะไรมา เราก็สามารถกลับได้ตามวันเวลาที่เราต้องการ ถ้าเรายอมจ่ายค่ากักตัวเองใน Alternative State Quarantine โดยที่เราอาจจะต้องมีการลงทะเบียนกับสถานทูตนิดนึงสัก เจ็ดถึงสิบ วันเพื่อขอใบรับรองเข้าประเทศหรือ ซี โอ อี คือไม่ได้ต้องรออะไรนะ แค่ลงทะเบียนเพื่อส่งตั๋วเครื่องบินกับใบจองโรงแรมกักตัวให้เขา แล้วเขาก็ออก ซี โอ อี ให้เราก็จบกลับได้ตามวันเวลาที่เราต้องการเลย ได้ทุกมุมในโลกนะครับ วงเล็บสายการบินที่สถานทูตเขามีรายชื่อนะ แล้วก็อีกแบบนึงคือเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์ ซึ่งเขาก็จะมีประกาศใน Facebook ของแต่ละสถานทูตว่าถ้ามี ถ้ามีก็คือไปจองตั๋วให้ได้ขากลับนะ ให้ได้ตรงกับวันเวลาที่เขากำหนด อย่างออฟยกตัวอย่างนะ ถ้าเป็นยุโรปก็จะมีการบินไทยกับลุฟฮันซ่าอย่างเงี้ยนะ แต่ได้เฉพาะบางวันนะ แล้วก็ขอใบกักตัวฟรีจากสายการบินมาด้วย แล้วก็มา มาขอ ซี โอ อี ต่อจากสถานทูต แต่ได้เฉพาะบางวัน แล้วก็โควต้าจำกัด ถ้าเคสนี้จะได้กักตัวฟรี แต่ต้องเป็นสายการบิน แล้วก็วันเวลาตามที่สถานทูตไทยที่ประเทศนั้นกำหนดเท่านั้น ตอนนี้เที่ยวบินพิเศษเนี่ยแทบจะไม่มีแล้ว ที่ว่าต้องลงทะเบียนล่วงหน้ารอคิวนานๆเป็นเดือนเนี่ยแทบจะไม่มี คือบางที่อาจจะยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ว่ามันแบบน้อยมากๆ คือเขาจะมาเหลือแค่สองมุกอย่างที่อ๊อฟบอกแทน ครับก็สรุปว่าตัวแดงนี้เดินทางเข้าไทยนี่คือวิดีโอที่เราเคยพูดนะถ้าจิ้มไปก็จะเป็นวิดีโอเดินทางเข้าไทยง่ายขึ้นแล้วไม่ต้องรอคิวตั๋วเครื่องบินไม่แพงคือตั๋วราคาปกติถ้าจองไปกลับก็กลับตามปกติแต่ว่าต้องจ่ายค่ากักตัวเอง แล้วก็สุดท้ายก็คือลิงก์ที่เราแนะนำนะรวมลิงก์วิธีขอวีซ่าอ่าเรามาจิ้มในนี้ได้แล้วเราก็มีช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของ GoNoGuide แล้วก็การเดินทางไปต่างประเทศช่วงโควิดเช็คการเดินทางในยุโรปเข้าได้ไหมแล้วก็ต่างชาติเข้าไทย อ่าก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับไทยไปต่างประเทศต่างประเทศมาไทยก็สามารถถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอบกันในวิดีโอตอบคำถามวีซ่าอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ